หน้ามือตา
หน้ามือตา
อืม
หน้ามือตา สุขสบายดี
สบายดี
พี่น้อง สู้เจ้าดีเนาะ วันนี้ก็มาปะกับปี้อ้ำ แล้วก็อ้ายยอดเนาะ แล้วก็จันหอมเนาะ พี่น้องเนาะ วิดีโอตี้แล้วนี่ จันหอมได้อู้ถึงว่าภาษาเนาะ ภาษาตี้เฮาใจ๊ปากกั๋น ใจ๊เขียนกั๋นนี่ ลุกตี้หื้อมา แม่นนะ
ใจ้
ใผเป๋นผู้ตี้ปั๋นตี้แป๋งภาษาหื้อเฮาเนาะ แล้ววิดีโอนี้นี่ เฮาอี้มาเฮียนกั๋นผ่อ
ลองเนาะ
เออ ลองเฮียน ลองเฮียนว่าภาษาใหม่อี้เนาะ ภาษาใหม่นี่เป๋นภาษาใหม่ของปี้อ้ำแล้วก็จันหอม แต่เป๋นภาษาของอ้ายยอดเนาะ
เฮาจะมาสมมุติว่าถ้าคนเฮาจะแต่งภาษาขึ้นมาใหม่ สมมุติเฮาสามคนนี่จะใค่แต่งภาษาขึ้นมาใหม่ เฮาอี้แต่งได้ก่อเนาะ
คนเฮาเนาะ
อ้าว ผมจะสอนภาษาใหม่เนาะ
ได้
อันนี้ โอโก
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 แมะชี
แมะชี
หน้าข้อ
หน้าข้อ
เหมาะกอ
เหมาะกอ
สี่อย่างนะ โอโก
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 แมะชี
แมะชี
หน้าข้อ
หน้าข้อ
เหมาะกอ
เหมาะกอ
อ้ายโย อ้ายโย โอเค โอเค พอได้ พอได้ โอโก เหมาะกอ
ฮาปือชี
ฮาปือชี สังหนานั่นน่ะ
มะหิน
อ๋อ อ๋อ
ซื้อผัก
ซื้อผัก
เหมือนไปซื้อผักเนาะ ซื้อผัก
ซื้อผัก
ซื้อผัก โอเค
ซื้อผักกู
ซื้อผักกู
ซื้อผักกู ซื้อผักกู
ซื้อวิ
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 หน้ามือตา
หน้ามือตา หน้ามือตา
นาลิ
นาลิ
อันนี้ได้
อันนี้ได้
ได้ ได้ โทรศัพท์
โทรศัพท์
โอ้
โทรศัพท์ ไอ้ฮายอด นี่
นุตู
นุตู จันหอมฮ้องว่าหยัง
นุตั๋ว ไหมนิ่ม
ไหมนิ่ม เตรียมฮ้อง ตีนี้พระ
โอ้ ก็เหมือนกั๋นเนาะ
เออ
เออ เนาะ ปะโท ปะโท
จำได้ก่อ
อันนี้นี่จำได้อยู่ หน้ามือตา แม่นายอด
หน้ามือตา
อันนี้จันหอมได้
อันนี้
ฮาปือชี
ฮาปือชี
แม่นนะ ฮาปือชี
อันนี้พี่อำได้ ซื้อผัก ซื้อผัก
ซื้อผัก อันนี้ก็ต้องเป๋นซื้อผักกู
แล้วก็อันนี้ก็บ่ได้ละ
บ่ได้
นี่ก็บ่ได้ละ
บ่ได้ละ บ่ได้ละ จื่อละ
โอโก
โอโก
แมะชี
แมะชี
หน้าคอ
หน้าคอ
เหมาะกอ
เหมาะกอ โอ้ ปี้น้องเอ้ย เป๋นได้ปี้อ้ำได้อะ
ได้ ถ้าจะได้นี่น่าจะใจ๊เวลาแหมแบบ เหมือนอยู่ อันนี้เฮามีกี่อันนะยอด ว่าไป 10 ปลายอันเนาะ 10 ปลายอัน ก็จ๋ำจื่อยากแล้วเนาะ ก็ถ้าอี้จ๋ำจื่อได้หมด เฮายังบ่ว่าหมดแต่เนาะ ตึงอันนี้ อันนี้
มีหลาย
อันใหม่นี่แถมเนาะ
เนาะ
มีหลายแถมก็ยาก อี้ใจ๊เวลาหึงอยู่ อี้จ๋ำ อี้จื่อเนาะ
แม่นเนาะ แม่นเนาะ
ก็บ่ได้
แม่น แม่น ภาษาโกโก้เก่าๆ มานี่ หลักๆ นี่จะเป๋นตี้อยู่ในร่างก๋ายของเฮาเนาะ ตี้เฮาใจ๊ปากกั๋นจุวันจุวันเนาะ นั้นเป๋นนั่นเป๋นนี่ เป๋นนี่เป๋นนั่นเนาะ แล้วแต่ชนเผ่าของเฮา แม่นนะ แต่ถ้าว่าอันนี้นี่ เป๋นได้ปี้อ้ำ
อันนี้ปี้อ้ำว่ามันเป๋น เปิ้นว่าหยัง เทคโนโลยีใหม่
เนาะ
อันใหม่ ตี้มันเกิดขึ้นใหม่ เฮาก็เป๋นกำใหม่ ภาษาใหม่
แม่น แม่น
แต่ภาษาโกโก้เก่าๆ ตี้กิ๋นกาเนาะ ต้องกา ภาษาหมู่นี้นี่มันเป๋นภาษาเก่าตี้เปิ้นฮ้องหยัง ภาษาอยู่มาดนแล้วเนาะ
แม่น แม่น แม่น
อันเนี้ยเป๋นภาษาตี้กำเนิดเกิดมา เฮาก็ฮู้ เฮาก็หันแล้ว เฮาก็จ่างฮู้แล้วเนาะ
แม่น แม่นละ
แต่อันสังหมู่นี้นี่เป๋นกำใหม่ตี้มันมีก๋านพัฒนาขึ้นมาเนาะ ต๋ามก๋านใจ๊ชีวิตของคนเฮาเนาะ ก็ตะกี้แต่ก่อนก็มีแหละ ตี้มีผ้านี่ กำละฮู้ว่าสังก็
นุตุ
ตะกี้แต่ก่อนก็มีแหละ นุตุเนาะ แต่ตะกี้แต่ก่อนนี่มีปากเนาะ อันนั้นล่ะ อันยังมื้อนี้นี่เป๋นภาษารากศัพท์เก่าๆ แต่ปี้อ้ำว่าคนแต่งแป๋งขึ้นมาบ่ได้
แม่นละ
ภาษานี่ แต่มีพัฒนาการหื้อดีขึ้นนี่มี แต่เก่าๆ ปื้นๆ นี่คนแต่งบ่ได้
แม่นละ แม่นละ เนาะ ยอดเนาะ ปี้อ้ำเนาะ
แม่นละ
นี่บ่ว่านะ ภาษาเขียนก็คนก็แต่งขึ้นมา โอ้ หลายๆ ว่าไปก็หลาย เอาหื้อจันหอม
หลายแต่หลายว่าเนาะ ปี้น้องเนาะ จันหอมตี้อู้นี่ อู้เถิงภาษานี่นะ บ่ใจ้หมายเถิงว่าภาษาเขียนเนาะ อย่างเดียวเนาะ เพราะว่ามันจะมีภาษาตี้เฮาใจ๊อู้ใจ๊ปากกั๋นก่อน แล้วภาษาเขียนนี่ เปิ้นฮ้องว่าสังว่าตวยเนาะ มาลุน
มาลุนเนาะ
มันมาเมื่อลุนเนาะ แม่นละ แม่นละ แม่นละ
วันนี้ก็เต้านี้ก่อนบ่
เจ้า วันนี้นี่เต้านี้ก่อนเนาะ วิดีโอนี่ก็ใค่หื้อปี้น้องมากึ๊ดมาต้อง เพราะว่ากุนเฮานี่อี้ปั้นอี้แต่งภาษาได้อะ แต่แล้วก็บ่ได้เนาะ นั่นนี่ค่ะ สามคนได้นะ ได้นะ
มีของแค่ 10 ปลายอย่างได้เนาะถ้ามีหลายแล้วนั่นก็ตัวใครตัวมันละ
แม่น แม่นละ แม่นละ
เอา
<laughs>
ภาษาที่เหมือนกัน
เออเนาะ ถ้าคนปากได้มีภาษานี่ก็ นี่ค่ะ อีหม่วนอยู่เนาะ
แม่น
ว่าไปก็ยาว มีวิดีโอหน้าก่อจันหอม
เจ้า มี มี เดี๋ยวนะปี้น้อง ถ้าเบิ่งเน่อ ถ้าผ่อเน่อ วิดีโอหน้านี้เฮาอี้ฮู้ละว่าคำตอบละ คำตอบแต๊ๆ ตี้ถูกต้องแต๊ๆ ว่า ไผเป๋นผู้อี้ปันภาษาหื้อเฮาเนาะ ปี้น้องเนาะ ปี้น้องถ้าผ่อถ้าเบิ่งเน่อปี้น้องเน่อ เดี๋ยวเต้าอี้ก่อนเนาะ วันนี้เนาะ สูเจ้าดีเจ้า
เจ้าดี
<laughs>